วิธีแก้ไขภาพค้างบนกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ Cloud IP Camera สำหรับระบบ Android โดยมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยครับ เมื่อขึ้นหน้าจอค้างและแจ้งเตือนขึ้นมาในรูปดังกล่าว ให้แก้ไขดังนี้ครับ 1. ให้เช็คสัญญาณโทรศัพท์มุมขวาบน หากมีสัญญาณเพียง 2 ขีด จะไม่สามารถรับชมกล้องวงจรปิดได้ 2. หากสัญญาณขึ้นเต็มปกติแล้ว ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่ ด้วยการกดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกัน จากนั้นกดปิดและเปิดเครื่องใหม่ 3. เมื่อรีสตาร์ทเรียบร้อย ให้เปิดแอปพลิเคชัน AIS Smart Cam จากนั้นให้แตะที่ภาพนี้เพื่อดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิด 4. ตรวจสอบการใช้งานอีกครั้ง หากขึ้นภาพหน้าจอแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ